จังหวะนี้ให้มาที่เมสซี่ เมสซี่ยกมาลูกนี้ไมเคิลโอเว่นแตะมาทีนึงแล้วก็นิ่มๆมาอีกจังหวะหนึ่งให้มาเมสซี่ยกมาอีกทีนึงแล้วก็แทงต่อมาที่เอโต้วิ่งแล้วโอ้โหหลุดเลยลูกนี้นิ่มๆมาอีกจังหวะหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ชิปมาอีกหนึ่งทีโอ้โหได้บอลตลอดเลยทุกคนชิปแบบนี้นะมาดูอีกจังหวะหนึ่งยกมาที่โอเว่นพักแล้วก็ยกอีกหนึ่งทีโขกลูกนี้ ไม่ได้วะมาอีกจังหวะหนึ่งเวียร่ายกมาที่เอโต้ชิปเข้ามาในโขกโอ้โหไม่โดนมาอีกจังหวะหนึ่งเปิ้ลมา 1-2 แล้วก็ชิปมาลูกนี้นิ่มๆมาอีกจังหวะนึงเอโต้มองมองแล้วก็ยกมาที่โอเว่นแนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนวางบอลโดยใช้ปุ่มแทงเลื่อนลงนะ คนปกติจะใช้ปุ่มแทงเลื่อนขึ้นใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ปุ่มแทงเลื่อนลงนะว่ามันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนนะ ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเทคนิคนี้นะ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะกดปุ่มแทงแล้วก็เลื่อนขึ้นมันจะเป็นการวางบอลนะทุกคนนะทุกคนอาจจะใช้แบบนั้นมาตลอดนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้บ่อยมากนะแบบนั้นนะแต่ว่าผมเพิ่ง ค้นพบว่ามันแทงไม่เหมือนกันนะทุกคนนะเวลาแบบเราลากลงกับลากขึ้นนะมันต่างกันนะทุกคนกับการวางเท้านะมันต่างกันมากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันต่างกันยังไงนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 300 ไลค์นะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะ ก็ไปดูกันเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะทุกคนนะ อันแรกก็คือการลากลงข้างล่างนะทุกคนนะลากปุ่มแทงลงข้างล่างนะ ทุกคนดูสังเกตดูบอลกับเวลามันชิปนะ มันจะแบบบอลมันจะย้อยๆนะเวลามันแบบเรากดนะบอลจะย้อยแล้วก็ ไม่ไปแรงนะทุกคนนะมันจะพอดีมากเวลาเรากดนะ มันจะแบบกดปุ๊บมันจะยกข้ามแบบพอดีพอดีเลยอะทุกคน แล้วก็ให้เรามาดูว่ามันต่างกันยังไงนะ เวลาเราเลื่อนขึ้นบ้างนะดูผมจะเลื่อนขึ้นให้ทุกคนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เวลามันจะ เลื่อนขึ้นนะมันจะต่างกันนะทุกคน อันนี้กดไม่ติดนะ เอาใหม่ทุกคน มาที่คันโตน่าก็ยกมาเห็นไหมมันจะเป็นอีกแบบนึงบอลมันจะแบบห่างห่างตัวของเราเกินไปนะ ดูชิปมาปุ๊บ เห็นไหมมันจะแบบ คนของเราน่ะจะเข้าถึงบอลช้ามากนะ แล้วก็แบบจับบอลไม่ค่อยนิ่งด้วยถ้าเรากดแบบนี้นะดู ยกขึ้นนะแบบนี้เห็นไหม มันจะแบบวางเท้าต่างกันมาก อันนึงจะวางแบบตรงๆ อันนึงจะแบบเหมือนเราตักบอลนะทุกคน อันนึงจะแบบ เหมือนเรายกขาขึ้นเฉยๆ อันนึงเหมือนตักบอลนะ มันจะต่างกันประมาณนี้นะ ถ้ามันต่างกันมากๆก็คือการคอสเวลาคอสไกลๆนะทุกคนนะ มาดูกัน ดูความแตกต่างกันแรกนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นนะทุกคน มันก็จะได้พุ่งๆแบบนี้เลยนะ มันจะมาแรงแล้วก็ทำให้เราเล่นบอลยากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ ที่ทุกคนทำแบบเป็นประจำนะ ดูถ้าเราลากลงบ้างมันจะประมาณนี้นะทุกคนนะ มันจะไม่ไปแรงขนาดนั้นนะ มันจะลงเท้าพอดีแล้วทำให้เราไปต่อได้นะทุกคนนะ มันจะต่างกันมากนะ ดูผมจะทำให้ช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็คือลากขึ้นนะ เห็นไหมทุกคน มันจะไปแบบมันจะพุ่งไปเลยนะ มันจะไม่ค่อยรอเราสักเท่าไหร่นะ บางทีมันจะทำให้กองหลังเขาโขกอะไรไว้ได้นะ แล้วก็ดูอีกทีนึงผมจะกดเลื่อนขึ้นให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ ดูนะ กดปุ๊บ เห็นไหม มันจะไปแรงมากนะทุกคนนะ จะทำให้เราได้พักอกหรืออะไรนู่นนะ มันจะทำให้เราเล่นยากมากยิ่งขึ้นนะ แต่ถ้าเราแบบกดลากลงมันก็จะได้ประมาณนี้นะ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะลงเท้าแล้วก็ลงแบบพื้นให้เราเล่นง่ายมากนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปสังเกตแล้วก็ลองเอาไปเล่นจริงดูได้นะ ผมก็ใช้เป็นประจำนะ ลากลงนะ มันจะทำให้เราแบบโดดมาแล้วเราไปต่อได้นะทุกคนนะ บอลมันจะตกพื้นแล้วก็ตกพร้อมกับตัวที่เราวิ่งไปพอดีนะ มันจะไปต่อได้นะ ไม่เหมือนแบบยกขึ้นนะ มันจะไป แรงมากนะ ถ้าเรายกขึ้นนะ ผมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ประโยชน์ของมันนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ส่วนถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ผมก็จะมาแบบอธิบายให้คนที่ยังไม่ได้รู้ฟังนะ ก็จะได้แบบเอาไปปรับใช้ได้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ